เฮ้ยแน่รีบตามมาดิช้าๆได้ไหมเร็วๆ วันนี้คือวันตายของแกแล้วการ์ตูนแคท ฉันมาแล้วแกจะให้ฉันทำยังไงต่อล่ะ ก็เข้าไปจัดการยังไงล่ะถามทำไม แกพูดว่าไงนะที่แกบอกว่าจะไปจัดการใช่แล้ว กูไม่น่ามากับมึงเลยเวน กูไม่น่าตามมึงมาเลยนะไอ้กิม นี่มันเสียงอะไรวะเนี่ย อ๋อฮ่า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  ไม่เห็นการ์ตูนแคทแต่ฉันเห็นอะไรสักอย่างด้านหน้าฉันด้วย ก็ลองเข้าไปดูดิกิม เผื่อเรารู้ก็ได้ว่ามันคืออะไร มันเหมือนกับเครื่องเล่นวิดีโอนะ เฮ้ยกิมตรงนั้นดิมันมีชื่อด้วยไหน ชื่อมันอ่านว่าการ์ตูนแคทนั่นมันของการ์ตูนแคทไม่ใช่เหรอ เทปของมันนี่ เฮ้ยจัดการมันให้ได้เลย แกจะทำอะไรเครื่องเทปนี่เหรอใช่แล้วหาวิธีการทำยังไงอ่ะ ก็หาเหล็กมาทุบมั้งเหรอ ฉันรู้สึกว่ามันมีตัวอะไรอยู่ด้านหลังฉันด้วยล่ะเนน โอ้ อ้า อย่าหนีเลยเจ้ามนุษย์ เฮ้ยแต่มันอะไรวะไอ้ผมสีดำๆแล้วสีน้ำตาลน่ะ อืมเออมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ จะขายขี้หน้า เนนเวลานี้แหละเราจะได้หนี ตอนตอนที่มันยังไม่รู้ตัวน่ะ ไอ้ก็ไม่ปืนไม่ใช่เหรอแกก็เอาปืนนั้นไปยิงมันสิแค่นี้ก็จบแล้วแต่ปืนของฉันมันเหลือแค่กระสุนนัดเดียวแล้วล่ะเพื่อน นายพูดว่าไงนะ ว่านายบอกว่า นายไม่มีกระสุนแล้วเหลือแค่นัดเดียวน่ะพูดมาอีกทีดิ ฮะ ถ้ามึงพูดถึงขนาดนี้แล้วมึงจะทำยังไงล่ะ ฮะเนียน อย่างแรกเลยคือการวางแผนเมื่อ part ที่แล้วอ่ะเราไม่ได้วางแผนใช่ไหมฮะกิมใช่ใช่ แล้วเราอ่ะแล้วก็แพ้ด้วยกับไอ้การ์ตูนแคทนี่แหละเพราะเราไม่วางแผนก่อนเราบุกไปห้าวๆไงไอ้โง่โอ้มึงด่ากูเลยเหรอวะเอ้ยควายอุ้ยมาแล้ว อย่างแรกเลยเราต้องหาห้องที่วางแผนก่อน เฮ้ยไอ้แมวดำหันมานี่ดิ
อะไรวะ
แกขอก่อนนะเจ้ามนุษย์